นะ ฟอนต์ก็ยังเป็นฟอนต์ที่เรียบง่ายสไตล์เกมวันพีซคนไทยเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วที่เปลี่ยนไปก็คือตรง stat ตรงนี้เป็นสีแดง เอาล่ะครับ ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Two Piece รีวิวไม่ใช่เรียกว่ารีวิวเขาเรียกว่าการอัปเดตของเกม Two Piece ในวันที่ 27 เดือน 1 2564 ณ เวลา 3 ทุ่ม36 นาทีผู้ซับเป็นทางการเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นการอัปเดตของเขาอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าเวลาไหนในวันนี้นะแล้วดิสเขาก็มีแจ้งบอกว่าอัปเดตอะไรอย่างนี้นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาอัปเดตแต่ที่เห็นสิ่งแรกเลยก่อนเราจะเข้าไปนะครับ ก็คือหน้าปกสุด epic ของเขาอีกแล้วนะครับ ดูหน้าปกเขาสิ ว้าวสวัสดี ฉันคือโจรสลัดโอ้โหพักไปเราเข้าเกมกันแล้วเกมก็เปิดกติอะไรอยู่ คัดเจ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าข้างในเขามีอัปเดตอะไรกันบ้างไม่ ก็พอเราเข้ามาถึงนะครับ สิ่งที่เราเห็นอย่างแรกนั่นก็คือบั๊กนั่นเองนะครับบั๊กที่เรียกว่าบั๊กอะไรก็คือบั๊กที่เป็นเลือดที่ผมอัพแล้วเป็นอย่างนี้แล้วก็บั๊กเรียกว่าบั๊กของหายนะครับ ก็อยากให้ทางแอดมินแก้อีกด้วยนะครับเพราะผมเกิดมาเจอบั๊กอย่างนี้ตลอดเลย วิธีทางแก้ก็คือกด reset ตัวละครครับอัปเดตสิ่งแรกก็คือยังไม่แก้บั๊กพวกนี้นะครับ แล้วอัปเดตสิ่งที่ 2 ที่เราเห็นกันก็เลยค่าเมนูได้เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า ruby นะครับกับตัวนี้ที่ขึ้นมาเป็นค่าหัวนะครับปกติของผมอะถ้าเวลาจะดูต้องมาดูตรงนี้ใช่ปะล่ะแต่ตอนนี้คือมันมีขึ้นบอกให้แล้วนะครับ ว่าตรงนี้เป็นอะไรยังไงขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แต่ฟอนต์นะฟอนต์ก็ยังเป็นฟอนต์ที่เรียบง่ายสไตล์เกมวันพีซคนไทยเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วที่เปลี่ยนไปก็คือตรง stat ตรงนี้เป็นสีแดงนั่นเองนะครับนี่เป็นสีแดงนะแล้วก็ให้เราอัพได้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรกันมาอีกนะ เหมือนมีอัปเดตผลใช่ไหมเดี๋ยวผมดูดิสให้นะครับ ตอนนี้ได้ผลเองนะจะรีเวลทุกคนเพราะ วันนี้วันที่โอ้วันที่16ไม่ใช่ วันที่27วันที่27 27 20อะไรสรุปที่อัพนะครับ เอา HD admin ออกครับ เพราะมีคนพลาดซื้อไปหลายคน เพิ่มตรงนี้แล้วก็แสดงตรงนี้แล้วก็แสดงตรงนี้มา ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่ 3 พยายามลดความแหลกเพราะความแหลกอาจจะให้สคริปต์เซิร์ฟไม่ทำงานคร่าวๆก็มีเท่าไหร่ละความชิบหายอาทิตย์นู้นโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สิ่งที่เขาอัพมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้ผมด้วยเลยกันเพราะจะ100 sub แล้วช่องนี้กำลังจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ โอเค สิ่งที่อัพก็มีประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ มีเต้นไหมโอ้โห ไม่มีน่าเสียดายจัง บาย
Feels so simple, loving always. It feels just right. I can't explain it.